สวัสดี เป็นไงบ้าง โอ้โห เสียง <laughs> เสียงไม่ไหวเลยนะ เสียงโคตรแย่ โอ้ my god เอาเป็นว่าก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เอาเป็นว่าผมก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ยังพอไหว ยังพอไหว โอเค ไปฟังนิยายกันดีกว่าครับ เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ ผมมาตานาเบ้ กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ไม่ได้เลือกเฮียแต่ดันตกเป็นเมียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดย ShyLy ตอนที่ สามสิบ นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-book ก็ลองกดเข้าไปดูที่ description ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคนนักเขียนกันได้นะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนภาคบังคับ แล้วแล้ววันเสาร์ก็มาถึง ไวมากจนตั้งตัวไม่ทัน เขาอยู่ในชุดโปโลธรรมดาเพราะไม่รู้จะใส่อะไรดี สวมแค่เสื้อยืดสีเทากางเกงยีนขายาวรองเท้าผ้าใบ ส่วนเฮียอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตหล่อมากสีขาว กางเกงสแล็กพอดีตัวสีดำ รูปร่างอย่างกับนายแบบ พอเดินคู่กับเขาแล้ว เหมือนอาเฮียกับเมียเด็กไม่มีผิดเลยวะ แค่มาบ้านทำไมต้องแต่งเต็มวะ เขาหันไปถาม เฮียมันเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะยิ้มให้บางๆ ปกติของเฮียค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่บ้าน คนอื่นไม่มีทางได้เห็นชุดอื่นของเฮีย พออยู่บ้านก็เลยใส่ชุดแมวแบบจัดเต็มสินะ เดี๋ยวจะจัดหนูด้วยค่ะ ถ้ายังพูดแซวเฮียอยู่แบบนี้ ไม้ทรงว่าขำๆ ใช้นิ้วจิ้มแก้มนุ่มที่พูดเจ้ยเจ้าอยู่สองสามที ก่อนจะเปลี่ยนมาจับมือกันไว้แน่น มา เข้าบ้านกัน พ่อคงรออยู่นานแล้ว เออ นนท์สูดลมหายใจเข้าลึกๆ มองตัวบ้านขนาดกลางเบื้องหน้า บ้านที่เฮียอยู่มาตั้งแต่เด็ก บ้านที่ทุกอย่างเป็นของเฮียซุงและเฮียโซ่ เขาแปลกใจอีกแล้วที่มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรแบบในละคร มันเป็นเพียงบ้านสองชั้นสีขาวกินพื้นที่ไม่มาก มีรูปปั้นนกอินทรีอยู่ด้านหน้า มีคนงานไม่กี่คน มีโรงจอดรถที่จอดได้เพียงสี่คัน มีสวนเล็กๆรอบตัวบ้าน ถ้าเทียบกับเงินในบัญชีของตระกูลนี้แล้วบอกเลยว่า บ้านแค่นี้ถือว่าไม่ใหญ่ พ่อชัชชาติจะสร้างใหญ่อลังการกว่านี้ก็ยังได้ แต่ท่านคงชอบแบบอบอุ่น เพราะต้นไม้เยอะมาก ร่มรื่นไม่ร้อน มีบ่อปลาเล็กๆน่ารัก เวลาลมพัดผ่านก็ให้ความรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก นนท์เดินตามแรงรากที่มือเข้ามาในตัวบ้าน พ่อชัชชาตินั่งรออยู่ในห้องรับแขกที่มีเพียงโซฟาใหญ่หนึ่งตัว กับโซฟาเดี่ยวสองตัวขนาบข้าง ด้านหน้ามีจอทีวีกำลังพอดี มีประตูกระจกใส มองเห็นสวนด้านหน้าได้ด้วย สวยน่าอยู่มาก แต่เหมือนว่าเฮียโซ่กับซันยังมาไม่ถึงฮะ สวัสดีครับ นนท์ยกมือขึ้นไหว้พ่อชัชชาติพร้อมรอยยิ้มก่อนจะนั่งลงโซฟาเดี่ยว ดันก้นให้เฮียนั่งข้างพ่อ คั่นกลางระหว่างขากับพ่อพอดี ไม่งั้นเขาคงอึดอัดมากเพราะเคยเจอท่านแค่ครั้งเดียว นี่เป็นครั้งที่สองเอง มาเร็วดีนะ
ครับเฮียซุงตื่นเช้า
ดีแล้ว ลูกชายพ่อเป็นคนที่ตื่นเช้ามาแต่ไหนแต่ไรพึ่งพาอาศัยได้เสมอ นนท์ยิ้มให้พ่อชัชชาติที่คุยกับเขาอย่างสนิทสนมและไม่ถือตัว วันนี้ท่านสวมชุดอยู่บ้านธรรมดามากทั้งๆที่มีเงินมากมายแต่เสื้อผ้ากลับไม่ใช่แบรนด์เนมท่านั่งก็สบายๆยิ้มแย้มแจ่มใสดูอารมณ์ดีเหมือนเฮียซุงไม่มีผิด ถอดแบบพ่อออกมาเป๊ะมาก
แล้วพ่อกินข้าวเอ้ยฉันเอ้ยรับประทานเอ้ยเสวยพระกายาหารหรือยังครับ
ฮึบไม้ซุงหลุดขำจะยกมือขึ้นปิดปากแทบไม่ทันดวงตาคมรีบหันไปมองทางอื่นพลางกลั้นหัวเราะสุดชีวิต ไม่เว้นแม้แต่พ่อเขาเองก็ยิ้มตลกไม่ต่างกัน นนท์มันพูดอะไรออกมาไม่รู้แต่โกมาก น่าจะอยากถามว่าพ่อเขากินข้าวหรือยังแต่ใช้คำไม่ถูก เวลาอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่มันมักจะกลายเป็นคนประหม่า พอมันพูดผิดก็รีบแก้ยกใหญ่แต่คำที่แก้นั้นหนักกว่าเดิม ทำให้เขากับพ่อยิ้มได้ตั้งแต่เช้า ไม่ธรรมดาเลยจริงๆไม้ซุงล้าสายตาจากนนท์มามองพ่อ ก่อนจะขยิบตาให้หนึ่งครั้งทั้งพ่อและเขาก็กระแอมไอออกมาพร้อมกันเพื่อยุติการหัวเราะก่อนนนท์มันจะเขินจัดจนงอน และพ่อก็พูดขึ้นเพื่อแก้คำให้ถูกต้อง นนท์
ครับพ่อ
ใช้คำว่ากินหรือทานกับพ่อก็ได้เอาที่เราสะดวกใจ แต่คำอื่นพ่อไม่แนะนำนะ
เอ่อทำไมเหรอครับ
พ่อเป็นคนธรรมดาไม่ได้ยิ่งใหญ่ครับฟ้า ทำตัวตามสบายเธอไม่ต้องกังวลนะลูกนนท์ร้องในลำคอแผ่วเบา ก่อนจะยิ้มแห้งปกปิดความเขินอาย รีบยกมือไหว้เป็นการขอโทษผู้ใหญ่
ขอโทษครับผมไม่เคยมาบ้านแฟน นี่เป็นครั้งแรกผมทำตัวไม่ถูก
เจ้าซุงกับโซ่ก็เพิ่งจะเคยพาแฟนมาบ้านเหมือนกัน
อ่าก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเหรอครับ
นนท์ถามพลางกระพริบตาปริบๆเอาจริงๆเขารู้มาจากพี่เทนอยู่แล้วแหละว่าเฮียไม่เคยสนใจใครมาก่อนจะมาเจอเขา แต่ก็อยากได้ยินจากปากพ่ออีกทีไงว่าใช่จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพี่เทนพูดอวยเฮีย เข้าข้างไปอย่างนั้นหรอกนะ ไม่มีหรอก นนท์คนแรกนี่ล่ะ
เอ่อครับ
แอบถามหรือไงตัวเล็ก สนนักนะ ไม่ซุ่งเอ่ยเสียงแซวจนใบหน้าหวานหันขวับมามองเข้าตาวาว ทำท่าจะยกมือขึ้นทุบแต่พอหันไปเห็นพ่อก็ลดมือลงและแยกเขี้ยวขู่เขาแทน ส่งเสียงขู่ฟ่อๆน่ารักน่าเอ็นดู
อย่าเรียกว่าตัวเล็กต่อหน้าพ่อดิ
ทำไมคะ
มันฟังแล้วเด็กอ่ะกูโตแล้วนะเว้ยปีสี่แล้ว
ไม้ซุงกระตุกยิ้มที่มุมปาก ยกมือขึ้นจับคางมนบีบเบาๆอย่างมันเขี้ยวพลางเอ่ย ถึงหนูจะอายุสามสิบหรือสี่สิบ เฮียก็จะเรียกหนูว่าตัวเล็กค่ะ เตี้ยดื้อด้วย เด็กดี เด็กน้อยของเฮีย เรียกทุกชื่อนั่นล่ะ นนเบิกตากว้างข่มขู่ให้เฮียมันเงียบซะ เรียกเขาซะแบ๊วไปหมด พ่อขำใหญ่เลยนะเห็นไหม เขาดูไม่เท่อีกแล้ว จบสิ้นแล้วนนคนเท่ลูกหลานแห่งเจียผู้ลือชื่อ
ไม่ให้เรียกได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะเพราะเฮียจะเรียกอยู่ดี เราสองคนนี่รักกันดีนะ เวลาซุงมีแฟนไม่เหมือนอย่างที่พ่อคิดเอาไว้เลย ไม้ซุงหันกลับมามองพ่อและยิ้มให้บางๆ พ่อลมหายใจออกมาเบาๆยอมรับออกไปตามตรง ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ แต่แฟนผมน่ารักไม่ไหว ผมก็ยั้งใจไม่ค่อยอยู่ เจ้าสมบัติสำนวนนะเราอ้าวนั่น โซ่มานู่นแล้ว สิ้นเสียงของพ่อชัชชาติ นนท์ก็หันไปมองทางประตูที่เลื่อนเปิดออก คนที่หน้าตาเหมือนเฮียซุงเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยน แต่ผมสีน้ำตาลเข้มกับใส่ชุดอยู่บ้านก้าวขาเข้ามา ก่อนซันที่หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มจะก้าวตามเข้ามา ยกมือไหว้พ่อและนั่งลงโซฟาเดี่ยวตรงข้ามเขา มีเฮียโซ่นั่งข้างพ่ออีกฝั่ง ตอนนี้เหมือนมีแฝดสามนั่งเรียงกันไม่มีผิด ฝาแฝดได้เชื้อพ่อชาติชาติมาเต็มๆแข็งแกร่ง มากันครบแล้วนะ ครับ พอดีรถติดนิดหน่อย จากคอนโดผมมันค่อนข้างไกล ก็โซ่เลือกเองไม่ใช่หรือ พ่อก็บอกแล้ว แล้วพ่อนั้นมามีอะไร นี่ก็ครบสี่คนแล้ว ซอนมันอยู่ที่นี่นานไม่ได้ อัลฟาสามคนมันปวดหัว ร่างกายอ่อนแอหรือ นนท์ไม่เห็นจะเป็นอะไร แล้วพ่อก็หันมามองเขาพร้อมยกเขาเอาไปเป็นตัวอย่างเทียบกับซันเฉยเลย ส่วนซันก็แค่นั่งยิ้มเหมือนเขินๆผงกศีรษะลงเบาๆ คล้ายว่าไหว้เขาไกลๆ เขาก็เลยยิ้มกลับไปให้ อืม มันอ่อนแอ เอาละงั้นพ่อจะพูดเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา เพื่อวันหยุดเราจะไปเที่ยวหรือพักผ่อนกันต่อ ครับ นนท์อยู่ปีไหนแล้วนะ นนท์ที่กำลังนั่งมองคนนั้นคนนี้ทีสะดุ้งตัวเบาๆก็จะตอบ
ขึ้นปีสี่ครับ
ซันล่ะ
ผมขึ้นปีสามครับ
ทั้งสองคนอายุยี่สิบหรือยัง นนท์มองซัน ซันมองนนท์ก็จะตอบออกมาพร้อมกัน
ครับ
ดี
พ่อถามทำไมเหรอครับ
ซันเอ่ยถามอย่างงุนงงก่อนรอยยิ้มของคนเป็นพ่อจะแย้มออกกว้างพร้อมตอบให้หายสงสัย แต่กลับทำให้ทุกคนอึ้งตกตะลึงกับสิ่งที่คาดไม่ถึง พ่อจะบอกว่า ถ้าใครมีหลานให้พ่ออุ้มได้ก่อน ไม่ว่าจะซันหรือนนท์พ่อจะยกบ้านพักตากอากาศติดทะเล พร้อมผับหรูและทองหล่อให้เราไปจัดการดูแล และเงินทุนสำหรับตั้งตัวสิบล้านบาท
สิบล้านบาท
นนท์ตกใจจนเผลอพูดเสียงดัง รีบตะครุบปากเอาไว้แทบไม่ทัน เขาหันมองเฮียซุงทันที เฮียก็มองเขาอย่างตกใจไม่ต่างกัน ยังไม่หมดนะ พ่อจะเป็นผู้ใหญ่จัดงานแต่งงานให้ทันทีพร้อมสินสอดอื่นๆ อีกเกือบห้าสิบล้านบาท ทองสำหรับหลาน และเงินปึกใหญ่สำหรับสะใภ้ตระกูลเมคาวิทยากานนท์ นนท์กลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่กับความร่ำรวยมหาศาลที่รอเขาอยู่แลกกับมีหลานให้พ่อ แต่เขาดูแลใครไม่เป็น ดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยแล้วจะให้มีลูกได้ยังไง แต่พ่อเขามองหน้าเฮียซุงจากที่ไม่ได้คิดอะไรก็เริ่มคิดหนัก ถึงเฮียจะไม่ได้มองกดดันหรืออยากให้มีลูก ทว่าในแววตาคู่นั้นบ่งบอกชัดเจนว่าอยากมีลูกกับเขา ไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติแค่อยากมีเฉยๆผมว่าผมสละให้ไอโซ่เลยดีกว่าหลังจากห้องนั่งเล่นเงียบกันไปพักใหญ่เฮียซุงก็เป็นคนพูดขึ้นมาก่อน ทุกคนหันไปมองเฮียกันไปตาเดียว เขาก็แปลกใจอยู่นะว่าเฮียกำลังคิดอะไรอยู่ ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังส่งสายตาอ้อนอยากมีลูกกับเขาอยู่เลย ทีนี้ทำไมปฏิเสธล่ะ ทำไมล่ะ นนท์ไม่อยากมีลูกครับ เราเคยคุยกันแล้ว งั้นหรือนนท์ เราไม่ได้อยากมีหลานให้พ่อ นนท์กระพริบตาเปริบๆทันทีมองเลิ่กลั่กไปมา ปากอ้าๆหุบๆพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ตอนนี้เขาไม่อยากมีจริงๆเรียนก็ยังไม่จบ สภาพร่างกายตัวเองก็ไม่พร้อม วุฒิภาวะหรือการเตรียมตัวก็ไม่มีเลย ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีด้วยแต่โชคดีที่เฮียซุงเข้าใจและไม่ได้กดดันให้เขาอึดอัด ซ้ำยังช่วยพูดแทนให้อีกต่างหาก
ครับ ผมยังไม่พร้อมซันก็ไม่พร้อมครับ
พอเขาพูดจบซันก็พูดต่อทำท่าทางลังเลคล้ายว่าหนักใจ มือถูกันไปมาอยู่บนตัก
คือซันอ่อนแอร่างกายไม่แข็งแรง อีกอย่างซันเพิ่งจะยี่สิบเอง ซันว่าถ้าจะมีลูกก็อยากให้ตัวเองมีความมั่นคงกว่านี้ มั่นใจว่าจะดูแลลูกได้ มีลูกเมื่อพร้อมนั่นคือสิ่งที่ซันคิด ข้าวของมากมายที่พ่อจะให้ ซันคงรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ ขอโทษนะครับ
แล้วซันก็ยกมือขึ้นไหว้พ่อท่าทางน่าสงสารมากจอยยิ่งกว่าเขาซะอีก ส่วนเขาก็ยกมือขึ้นไหว้ขอโทษพ่อเช่นเดียวกันก่อนจะพูดต่อ
ผมก็ต้องขอโทษจริงๆครับ ผมคิดคล้ายๆซัน ถ้าไม่พร้อมจริงๆก็ไม่อยากดิ้นรนที่จะมีเพียงเพราะหวังสมบัติของพ่อ ผมอยากมีลูกตอนที่รู้สึกว่าพร้อมจริงๆเช่นกันครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
เขาพูดออกไปแล้ว และทุกคำก็ล้วนเป็นความจริงที่ออกมาจากใจ ตอนนี้เขาไม่พร้อมจะมีลูก อนาคตในอีกปีหรือสองปีก็คิดว่าจะยังไม่มี เขาไม่พร้อมเขาเป็นคนอุ้มท้อง ยังไงเขาก็สำคัญที่สุด เขารู้ดีว่าตัวเองมีได้หรือไม่ได้ และคำตอบในตอนนี้คือยังไม่ได้ ทว่าในตอนที่ทุกคนกำลังจ๋อย ขอโทษขอโพยไม่หยุด พ่อชัชชาตินั้นปรบมือเสียงดัง ยิ้มกว้างราวกับว่าพอใจมากเอ่ยชมเปาะเสียงสดใส ดี ดีมาก ฝาแฝดลูกพ่อนี่เลือกเมียได้ดีจริงๆพ่อหมายความว่าไง ไม้ซุงขมวดคิ้วไม่เข้าใจ ยิ่งมองหน้าพ่อที่มีความสุขก็ยิ่งไม่เข้าใจ นี่ทุกคนกำลังปฏิเสธที่จะมีหลานนะแล้วพ่อดีใจอะไรงั้นเหรอ พ่อแค่อยากลองใจ ที่พ่อนัดทุกคนมาวันนี้ไม่ได้จะคุยเรื่องมีหลานหรอก แต่พ่อจะทำเรื่องยกสมบัติส่วนตัวให้พวกเราไปทำกินเป็นอาชีพเป็นธุรกิจในอนาคต จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวกันได้ สำหรับซัน พ่อจะยกร้านสปาร้านนวดแผนไทยพร้อมบ้านหลังใหญ่ที่หัวหินให้เราหนึ่งหลัง และเงินทุนสำหรับตั้งตัวห้าล้าน
เออเออแต่ว่าคือผม
ส่วนนนท์ พ่อจะยกบ้านพักตากอากาศติดทะเลกับผับที่ทองหล่อให้เราไปดูแลและเงินอีกห้าล้านเราโอเคใช่ไหม
ผมไม่รับได้ไหมครับพ่อ ผมเกรงใจ ผมอยู่บ้านกับเฮียก็ได้ครับ
ถึงจะเสียดายแต่นนท์ก็พูดไปได้ใส่ไปอย่างนอบน้อมถ่อมตนเพราะเกรงใจทว่าพ่อชัชชาติท่านกลับรีบส่ายหน้าไปมาและมองเขาจริงจังมาก รับไปเถอะ อีกอย่างพ่อก็ไม่ได้อยากให้ใครมาหาว่าลูกสะใภ้พ่อกระจอกหรือเกาะลูกชายพ่อกิน ถึงพ่อจะรู้ว่าพวกเราไม่ได้เกาะ แต่พวกปากหอยปากปูมันเยอะ เราเอาธุรกิจพ่อไปดูแลนั่นแหละดีที่สุดแล้ว อีกอย่าง พ่อว่าจะวางมือ ทำไมครับ พ่อจะไปไหนเหรอ พ่อแก่แล้วสูง ถึงเวลาที่พ่อจะได้บินไปเที่ยวรอบโลกสักที แบ่งธุรกิจไว้ให้ทั้งลูกชายและลูกสะใภ้ที่ไว้ใจดูแล พ่อก็หายห่วง นนท์ฟังคำตอบของพ่อแล้วก็เข้าใจ มองหน้าซันนิดหน่อย เราสบตากันซันก็เหมือนลังเลไม่อยากได้เช่นเดียวกับเขา จนเฮียโซ่เรียกซันไปคุยปรึกษากันเงียบๆสองคน ส่วนเฮียซุงก็หันมามองเขาป้องปากกระซิบเสียงเบา หนูโอเคไหมคะ เขายื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วกระซิบกลับไป
พ่อเฮียจะวางมือแล้วให้กูกับซันดูแลต่อจริงเหรอวะ
น่าจะจริงนะ พ่อเคยพูดให้ฟังแล้ว แต่ตอนนั้นเฮียก็คิดว่าคงอีกสักสี่ห้าปีไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
แต่นนท์ยังเรียนไม่จบเลยจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแล
งั้นต่อรองไหม รอหนูเรียนจบก่อน
เออถ้าเรียนจบมาได้แต่ตอนนี้ไม่ได้ อีกอย่างการมีผับก็เป็นความใฝ่ฝันของกูอยู่แล้ว ได้มากูก็ดีใจนะเว้ยแต่ตอนนี้ไม่พร้อมดูแลจริงๆอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเฮียพูดกับพ่อให้
เออ
นนท์ค่อยๆผละออกมานั่งหลังยืดตรง มองเฮียซุงที่คุยปรึกษากับพ่อเรื่องที่เขาต้องฝึกงานก่อน เรียนจบ รับปริญญาแล้วถึงจะไปดูแลกิจการแทนพ่อได้ พ่อก็เหมือนเข้าใจสักพักฝั่งของซันก็คุยกับพ่อเหมือนกัน คุยกันไปคุยกันมากลายเป็นว่าพ่อชัชชาติยังไปเที่ยวรอบโลกไม่ได้ ต้องรอสักปี สักปีสองปีก่อนเพราะสะใภ้ท่านแต่ละคนยังเรียนไม่จบไม่สามารถแบ่งเวลาไปดูแลอะไรได้ทั้งนั้น แต่เขาได้ผับแถวทองหล่อเลยเหรอวะ เท่โคตรพ่อชัชชาติโคตรใจป๋าเลย งั้นสรุปพวกเรายังไม่พร้อมรับช่วงต่อใช่ไหม
ครับ
ได้ พ่อตามใจพวกเรานะ เอาที่สบายใจ
ขอบคุณครับ
และพ่อก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศทำให้ห้องเล็กๆน่ารักนี้ไม่ตึงเครียดจนเกินไป ก่อนกลับเขาหันมามองพ่อชัชชาติที่เดินมาส่งพวกเราถึงหน้าประตูบ้าน ส่งเสียงเรียกท่านไว้เบาๆ ก่อนจะถามในสิ่งที่ยังสงสัย
พ่อครับ คือผมมีเรื่องอยากจะถาม
ว่าไงนนท์
เรื่องหลานคือว่า
นนท์พูดอึกอักไม่รู้จะบอกพ่อยังไงดีว่าเขายังไม่พร้อม และไม่ใช่ในเร็วๆนี้ด้วย ทว่าพ่อชัชชาติกลับยิ้มให้แล้วตบบ่าเขาเบาๆอย่างเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวล นั่นเป็นเรื่องของเรากับซุง จะมีหรือไม่มีพ่อก็ไม่ได้บังคับ แต่พ่อขอแค่อย่างเดียว อย่างเดียวจริง
ครับ
ๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อย่าทิ้งลูกชายพ่อ ถ้าเลิกกันก็ขอให้เลิกกันไปด้วยดี ถ้ารักก็ขอให้รักด้วยความเข้าใจ นนท์เข้าใจใช่ไหมว่าพ่อไม่อยากเห็นลูกพ่อต้องเสียใจ นนท์เหลือบตามองเฮียซุงที่ยืนอยู่ข้างกายเล็กน้อยสลับมองพ่อชัชชาติ ยิ้มให้พ่ออย่างกันเขิน มือถูปลายจมูกไปมาอย่างประหม่า ตอบด้วยความมั่นใจ ถึงจะเขินแต่ก็อยากให้พ่อได้รู้ว่าเขาเนี่ย
ผมคงทิ้งเฮียไปไม่ได้หรอกครับ ผมมีพันธะแล้ว อีกอย่างผมก็ไม่อยากเห็นคนที่ผมรักเสียใจเหมือนกัน
เขาตอบ แต่ไอ้เฮียนี่สิ ยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรไม่รู้ ถ้าลงไปกลิ้งกับพื้นได้คงทำแล้วมั้ง ถูกใจคำตอบใช่ไหมล่ะ โดนใจแล้วสิพ่อแมวยักษ์ ดีดี พ่อก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย กลับกันดีๆล่ะ
ครับ
นนท์ลากแขนอันฟ้าที่เขินให้กลับมาที่รถอย่างยากลำบาก เพราะอีกฝ่ายตัวใหญ่กว่า พอสอดตัวลงนั่งเรียบร้อยก็หันหน้าออกมองวิวข้างทางทันที รู้สึกขนลุกขนพองแปลกๆพี่กล ออร่าดอกไม้บานสะพรั่งนี่มันคืออะไร สีชมพูล่องลอยนี่มันมาจากไหน ใครเป็นคนทำ พอหันกลับไปมองเฮีย ไอ้เฮียมันเป็นคนทำ
เฮีย มึงเลิกสะดิดสะนิ่งสักทีเถอะ
หนูบอกรักเฮีย บอกว่าจะไม่ทิ้งเฮียด้วย
ใช่ไง
นนท์ถอนหายใจกับคนโตๆแต่เขินน้อยไม่ต่างจากเด็กตัวเล็กๆที่เพิ่งหัดมีความรัก มือยกขึ้นปัดออร่าสีชมพูฟรุ้งฟริ้งในอากาศไปมา ให้มันระเหยไปซะ จะมามุ้งมิ้งอะไรตอนนี้ เฮียชอบ ชอบมาก
ไม่บอกก็รู้
ๆ แต่งงานกันมานี้เลยดีไหมคะ จดทะเบียนเลย เฮียยอมทุกอย่างในชีวิตให้หนูเป็นคนดูแล รวมถึงตัวเฮียด้วย
พอก่อนใจเย็น เฮียต้องมีสตินะ
นนยกมือขึ้นเป็นปางห้ามญาติ กุมขมับที่ปวดตุบๆ เฮียแม่งอาการหนักมาก ยิ้มคนเดียว พึมพำคนเดียว ตอนนี้ก็บีบแก้มตัวเองด้วยความสงสัยจนยิ้มกรามค้าง แต่ยังว่าแลเขาไม่เคยพูดอะไรหวานๆแบบนั้นเลยสักครั้ง มันหายากมากเพราะเขาหวานไม่เป็น พอได้ยินครั้งหนึ่งก็คงใจละลายไปเลย มันยิ้มไม่หุบ คำว่าดึงหน้าคืออะไรคงไม่รู้จักละมั้ง
แล้วนี่กลับบ้านเลยป่ะ
ใช่ค่ะ หนูจะแวะไปที่ไหนหรือเปล่า
เอ่อแวะห้างหน่อยได้ไหม จะซื้อของ
ได้ค่ะ ไม้ซุงรับคำและพยายามหุบยิ้มแต่มันหุบไม่ลง เขาเลยไม่หุบซะเลย อยากยิ้มก็ยิ้มให้พอ นานๆทีเขาจะได้ยินนนท์พูดแบบนี้ มันซาบซึ้งใจฟู และก็รู้สึกว่ารักนนท์มากขึ้น จนอยากอุ้มกลับบ้าน ไม่อยากให้เท้ามันแตะพื้นเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เขารู้ว่าคงทำแบบนั้นไม่ได้ นนท์คงไม่ยอม แค่รินน้ำให้มันยังไม่ชอบเลย แต่นั่นแหละเขาอยากดูแลคนที่ตัวเองรักให้ดีที่สุด นนท์บอกรักเขาต่อหน้าพ่อ บอกจะไม่ทิ้ง ไม่อยากเห็นเขาเสียใจ นี่มันคำพูดของภรรยาในอนาคตชัดๆ อยากพาไปแต่งงานจดทะเบียน ยกทั้งบริษัทและทั้งตัวเขาให้นนท์ซะเดี๋ยวนี้เลย ไม่นานรถก็เลี้ยวเข้าห้างใหญ่ใกล้ๆ นนท์ชักชวนพ่อคนคลั่งรักทำโล่ให้เป็นสีชมพูฟุ้งฟริ้งลงมาจากรถ แล้วเดินเข้าไปด้านในด้วยกัน พอถึงร้านเป้าหมายก็ลากเฮียตัวดีพุ่งเข้าร้านทันที มันเป็นช็อปขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แน่นอนว่ามาสถานที่แบบนี้ เขามีแผนในใจอยู่แล้ว และมันจะต้องออกมาดีเขามั่นใจ หนูอยากได้คอมใหม่หรือไง ตัวเดิมเหรอคะ
เปล่า ไม่ต้องถามเนอะแค่รอจ่ายเงินก็พอ
นนท์ว่าแล้วคุยกับพี่พนักงานเพื่อให้เลือกคอมที่สเปคดีๆให้สักตัวพร้อมอุปกรณ์ stream ยกเซ็ตชุดใหม่ พอเฮียจ่ายเงินเสร็จแล้วก็หิ้วของพะรุงพะรังเต็มสองมือ มีเฮียช่วยถือด้วย สีหน้าดูงุนงงสุดชีวิตที่เห็นว่าเขาซื้ออะไรมาบ้าง แม่งอดขำไม่ได้ มันทำหน้างงเหมือนแมวเจอสิ่งแปลกปลอมไม่มีผิด นอกจากจะเลี้ยงแมวแล้วมันยังเหมือนแมวอีก ก็น่ารักดี แมวงง เฮียขอถามอีกครั้งนะ
ว่า
ของเก่าพังใช่ไหมถึงต้องซื้อใหม่เนี่ย
เปล่าก็บอกว่าเปล่า
แล้วเอาเครื่องนี้ไปทำอะไรคะ นนท์หยุดเดินแล้วหันไปมองคนตัวสูงกว่าช้าๆ ยิ้มมุมปากให้อย่างร้ายกาจยักคิ้วสองสามจึก
ทั้งหมดเนี่ยของมึงนะเฮีย
หนูว่าไงนะคะ
พรุ่งนี้เฮียจะต้อง stream เกมกับกู เพื่อพิสูจน์ว่าเฮียรับได้จริงๆที่มีเมียติดเกมน่ะ
แต่เฮียเล่นเกมไม่เป็นนะ ถ้าให้นั่งดูเฉยๆเฮียทำได้ แต่ถ้าให้เล่นด้วยเฮียคงไม่สันทัดอะ
จะสันทัดสันดานสันดาบอะไรก็ช่างเถอะ แต่พรุ่งนี้ต้องเล่นด้วยกันห้ามมีข้อโต้แย้งครับ ถ้าไม่เล่นจะไม่บอกรักอีก
หนู
หยุดทำไม
นนท์ตกใจที่จู่ๆอีกคนก็หยุดเดินและยังส่งสายตาและห้อยหน้าสงสารมาให้อีกต่างหาก จนเขาต้องเดินกลับไปรับ ทำตัวเป็นเด็กๆเลย หน้างี้บูดมองเขาตาปริบๆส่งเสียงอ้อนหน้าเอ็นดูแปลกๆ หนูจะไม่บอกรักเฮียอีกแล้วเหรอคะ นนท์ขำพรืดกับท่าทางน้อยอกน้อยใจที่เฮียซุงส่งมาให้ มองสบตากับเขาไม่กระพริบเลย ความจริงเขาแค่อยากเล่นเกมด้วยกันเฉยๆ เห็นบอกว่านั่งดูมานานมันจะดีกว่าไหมถ้ามีสักวันที่เราได้เล่นเกมด้วยกัน อยู่ข้างๆกัน สื่อสารกันผ่านสิ่งที่เขารักและยึดเป็นอาชีพหาเลี้ยงตัวเองมาหลายปี มันจะดีกว่าไหมถ้าเฮียจะได้มีส่วนร่วมในสิ่งที่เขารักด้วย มันต้องออกมาดีมากแน่ๆ
ถ้ายอมเล่นด้วยก็จะบอกรักอีก บอกผ่าน stream เลย ประกาศไปเลยว่ามีผัวแล้ว โอเคไหม
พอเขาพูดออกไปแบบนั้น จากหน้าเศร้าๆบูดบึ้งก็ยิ้มกว้าง โน้มหน้าลงมาจะแทบจะจูบอยู่รอมรอกกลางห้างใหญ่โดยไม่สนใจใครทั้งนั้น เขากลืนน้ำลายลงคออีกหนึ่งอึก เพราะสายตาคู่นั้นวาวับประหลาดน่าขนลุกแต่ก็หล่อชวนมอง ทำเอาเขาเคลิ้มไปเหมือนกัน ก็ริมฝีปากอยากจะค่อยๆขยับเพียงเล็กน้อยและพูดเสียงแผ่วเบาเพื่อให้เราได้ยินกันแค่สองคน เฮียจะรอฟังนะคะ คำว่ารักจากหนูเนี่ย ถ้าเฮียยอมเล่นด้วย แล้วหนูไม่บอกรักแล้วก็ เรามีเรื่องกันแน่ครับ ตอนแรกเขามั่นใจนะว่าวางแผนมาดี มันต้องออกมาดีแบบลืมไม่ลง แต่ตอนนี้เขาไม่มั่นใจแล้วว่ะ เขาหาเรื่องใส่ตัวชัดๆ
เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สามสิบ นะครับ เอาแล้วเฮียจะไลฟ์คู่กับนนท์ครั้งแรกจะเป็นยังไงรออ่านตอนต่อไปได้เลยนะคะ
ตอนหน้าเป็นตอนจุทุยตอนหน้าเป็นตอนจบแล้วนะ มันมาส่งท้ายเพื่อร่ำลาพวกเขาด้วยกันเถอะ เอ้า ตอนจบแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god ฝาก stream แทนวาตานาเบ้ด้วยนะครับ <laughs> วาตานาเบ้ stream ไม่ไหวนะตอนนี้นะ อาการหนักจัดเลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของคุณนักเขียน ShyLy ด้วยนะครับที่อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วง สนทนาห้าคอมเมนต์
ช่วงสนทนาคอมเมนต์วันนี้ไปดูไม่ได้กันเลยครับจากน้องแพรรี่เอสนะครับ เรื่องใหม่ก็ฟังช่องเก่าแล้วก็ฟังฟังทุกเรื่องวนกันหลายรอบมาก ชอบเวลาเบเบ้ลิ้นพันสะดุดแล้วก็สะบัดทุย เราคิดว่ามันคือความน่ารัก เอ๊ะหรือว่าเราจะชอบคนเถื่อนๆมันคือความชอบส่วนบุคคล กรุณาเลิกลีทุยกรุณาลอกเลียนแบบนะครับ เอาไปเลยพันหนึ่งนะ พันไปแล้วเมื่อกี้พันหนึ่งแค่ไม่คิดว่ามันดูสะทุนก็ <laughs> โอเคมากแล้วครับ กูจะด่าเหมือนกันนะสักวันหนึ่งอะว่าแต่เบ้ทำไมสะทุนอย่างนี้เนี่ยเอ้ยมันไม่ได้สะทุนนะมันมันนิดเดียวเอง ไปดูไม่ได้สองกันเลยครับจากน้องละเอียดนะครับเฮียซุงน่ารักแสนเอ่อแสนดูรักเฮียเถอะนะนนท์หาไม่ได้แล้วแบบนี้อิจฉานนท์นะเขาบอก อิจฉาเหรอยังมีเบ้อยู่ตรงนี้นะครับอิจฉาทำไม <laughs> ไปดูไม่ได้สามกันเลยครับจากน้องดักฝันนะครับสองสามวันมานี้เบ้ไม่อ่านเม้นหนูเลยอ่ะอ๋อหนูไม่ได้เม้นนั่นไงมาโทษคนอื่นนะเดี๋ยวก็จับตีตูดเลยเนี่ย ถกกางเกงลงมาแล้วก็ตีเพี้ยเพี้ยเพี้ยอย่างเงี้ยโหดไหมเป็นไงโหดไหมโหดเกินเดี๋ยวคลิปติดเหลืองอีกโหดขนาดนี้ ไปดูไม่ได้สี่กันแล้วจากน้องวิไลพรนะครับพี่เบ้เหนื่อยไหมอย่าลืมพักผ่อนให้ครบสามมื้อทานอาหารให้ครบแปดชั่วโมงด้วยเราเป็นห่วงนะ ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พยายามกินยากินอะไรอยู่นะ ล่าสุดล้างจมูกไปนะรู้สึกแบบ โอ้เหมือนมันไม่ได้ช่วยเลยนะมันก็ดีแค่ตอนล้างนะแล้วก็สักพักมันก็เหมือนไม่ช่วยเลยอะ ไปดูเป็นสุดท้ายเลยจากน้องคลีเลิฟนะครับอ่านเองก็ไม่อินเท่าวาตานาเบ้อ่านนะบอกเลยชอบเสียงคุณเบ้มากๆขอบคุณครับแต่เสียงตอนนี้ไม่อยากให้ชอบเลยนะ เสียงมันดูไม่ได้เลยนะอ่านอะไรก็ขึ้นจมูกหมดเลยมันไม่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 ได้ feel เลยอะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววาตานาเบ้จะส่งมาให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจับเบล
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด